ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับในส่วนของวันนี้ครับกระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็จะขอพาเพื่อนๆมาวิเคราะห์เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่งของทาง Honda ที่เชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะรอคอยให้มันถูกปรับโฉมใหม่สักทีนั่นก็คือ Honda CBR300R ที่ไม่ได้ถูกปรับโฉมใดๆเลยมาตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปลายปี สองพันสิบสาม โดยอันที่จริงครับตัวรถรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะถูกทาง เอ พี Honda เปิดตัวโฉมใหม่ของมันภายในปี สองพันยี่สิบ ตามภาพเงารถมอเตอร์ไซค์ เก้า รุ่นที่ทางผู้บริหารได้ขึ้นภาพเอาไว้ในงานประชุม dealer เมื่อต้นปีดังกล่าวแต่สุดท้ายเราก็ยังไม่ได้เห็น CBR300R รุ่นใหม่ถูกเปิดตัวในปีที่ว่าอยู่ดีโดยสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นจุดเริ่มแรกสุดก็แน่นอนครับว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดอย่างหนักไปทั่วโลกตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ และทำให้ทางภาครัฐของบ้านเราต้องมีการประกาศล็อกดาวน์ประเทศอยู่นานหลายเดือนและจากจุดนี้จึงทำให้แผนการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ทั้ง เก้า รุ่นของทาง เอ พี Honda ต้องคลาดเคลื่อนกันไปแบบยกกระดานโดยสิ่งที่เพื่อนๆจะสามารถสังเกตได้จากผลกระทบตรงนี้ก็คือการที่ทางผู้บริหารต้องทยอยเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ทีละรุ่นทีละรุ่นแบบแทบจะรวดเดียวในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบ ไม่เพียงเท่านั้นครับช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการเปิดตัว CBR300R มากที่สุดในปีดังกล่าวก็จะอยู่ในช่วงของการจัดการแข่งขันศึกไทย จี พี สองพันยี่สิบ ที่ทางผู้บริหารสามารถดึงมาร์ค มาเกวสและอเล็ก มาเกวสมาเป็นพรีเซนเตอร์ในการเปิดตัวรถได้อย่างยิ่งใหญ่แต่สุดท้ายงานดังกล่าวก็ถูกยกเลิกไปเนื่องจากสถานการณ์การระบาดของพิษไวรัสโควิด สิบเก้า นอกจากนี้เมื่อมองไปที่สภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบ เราจะเห็นได้ว่านี่ก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการเปิดตัว CBR300R รุ่นใหม่ออกมาเท่าไหร่นักเพราะถ้าหากเปิดตัวออกมาตัวรถก็อาจจะไม่สามารถขายได้อย่างที่คาดหวังไว้เนื่องจากกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่มีอายุอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีหรือเอาจริงๆก็คือกลุ่มวัยรุ่นกับกลุ่มพนักงานกินเงินเดือนรุ่นใหม่ๆอาจจะยังไม่พร้อมซื้อตัวรถรุ่นนี้มาใช้หรือไม่ก็มองหารถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นๆที่เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและสามารถใช้งานได้หลากหลายมากกว่ายกตัวอย่างเช่น Honda Forza สามร้อยห้าสิบ ที่ทางผู้บริหาร เอ พี Honda ลงทุนขอนำมันมาเปิดตัวในบ้านเราเป็นที่แรกในโลกเพื่อชิงส่วนแบ่งทางการตลาดของรถมอเตอร์ไซค์ในกลุ่ม Big Scooter พิกัด สามร้อย ซีซี ที่เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆสวนกระแสกับตลาดรถมอเตอร์ไซค์ประเภท sport bike นั่นจึงทำให้แผนการเปิดตัวของ Honda CBR300R ต้องถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดและไม่สามารถเปิดตัวได้ทันภายในปี สอง พันยี่สิบ ในที่สุด อย่างไรก็ดีครับ ด้วยความที่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ผลกระทบของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดูเหมือนจะเริ่มเบาบางลงแล้วเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ จึงทำให้เรามองว่าทาง เอ พี Honda อาจจะกำลังหาทาง และวางแผนการเปิดตัว CBR สามร้อย อาร์ รุ่นใหม่อีกครั้ง เพราะอย่างที่เราบอกไปครับ เราเชื่อว่าตัวรถรุ่นนี้เนี่ยได้ถูกพัฒนามาเสร็จสรรพในระดับหนึ่งแล้ว เหลือก็แค่เพียงการเปิดตัว เพราะไม่เช่นนั้นพวกเขาก็คงไม่ขึ้นภาพเงาของมันเอาไว้ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ หรือถ้าจะบอกว่านี่คือภาพเงาของ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ก็คงไม่ใช่ เพราะว่าตัวรถน้องเล็กรุ่นนี้เนี่ยก็เพิ่งมีการเปิดตัวโฉมใหม่ในบ้านเราไปแค่เพียง สอง ปีนิดๆเท่านั้น ดังนั้นยังไงมันก็น่าจะเป็น CBR สามร้อย อาร์ รุ่นใหม่แน่นอน และถ้าจะให้มันถูกเปิดตัวช้าไปมากกว่านี้ เราก็เกรงว่าคงจะไม่ใช่เรื่องที่เหมาะเท่าไหร่นัก ส่วนช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเปิดตัว CBR สามร้อย อาร์ รุ่นใหม่มากที่สุด เราก็คาดว่าน่าจะยังคงอยู่ในช่วงของการจัดการแข่งขันศึกไทย จี พี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคม หรือปลายปีนี้เช่นเดิม แต่ก็ไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะเปิดตัวมันเร็วกว่านี้ก็ได้ ซึ่งหากเพื่อนๆมีความเห็นที่แตกต่างออกไปอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following และกด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไปจากพวกเรา และสำหรับในวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ